ขวางทางก็ไม่ไปหรอกไปสิ ไปไป หมาแลบลิ้นใส่เฉยเลย ไปไป อย่าขวางทาง มานอนอะไรตรงกลางถนนเนี่ย ไปไป ไป ก็ไม่ไปอีกด้วยนะดื้อด้วย งูสิงครับเพื่อนๆ งูสิง สิงเสื้อครับ ไปสิ อ้าว ทำไมไปสักทีอ่ะ อ่าเดี๋ยวโดนไม้เลยนี่ เออจะไปก็ไม่ไป เนี่ย ไม่ไปอีก ไป อ้าวเพื่อนๆดูดิไม่ยอมไปเลยครับ เนี่ย ดู ชูคอใส่เราอีกนะ ดูครับ ดู จะไปก็ไม่ไป เหมือนอิ่มครับเพื่อนๆเหมือนกินอะไรสักอย่าง ดูจะสู้เราด้วยแล้วนะ ไป ไปไปเข้าป่าไป ไป เออ ดูครับเพื่อนๆยังไม่ไปเลย ต้องไรครับ ไปแล้ว สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีวันที่สิบสี่ครับผม รังไม่ค่อยโตหรอก แต่รุ่นรังอ่อนครับเพื่อนๆอยู่กลางถนนเลยครับ ลุ้นกัน ตอนตีผึ้งจะมีรถผ่านไหมคนผ่านไหม ตีผึ้งไม่กลัวครับกลัวคนผ่าน ครับเพื่อนๆ ต้นขี้เหล็กครับผม คิดว่าน่าจะรังอ่อนสวยเลยแหละ คิดว่านะขี่รถมาเจอครับผม มองไปเรื่อย ไม่รู้จะมีน้ำไหม ลุ้นตัวอ่อนอย่างเดียว นี่เพื่อน กลางถนนเลยครับรถวิ่งผ่าน นี่ครับถนน ลุ้นกันครับเพื่อนๆลุ้นกันว่าจะมีคนโดนตอดไหม ไปครับ เตรียมครบ นี่ครับ ผมทำครบเสร็จแล้วเมื่อกี้ เตรียมอุปกรณ์ขึ้นเลยครับ ต้นขี้เหล็กต้นขี้เหล็ก ผมทำทำครบอยู่ตั้งนานครับเพื่อนๆไม่มีรถมา ไม่มีคนมาแต่เวลาขึ้นจะเป็นยังไงก็ลุ้นกันครับ เดี๋ยวจุดครบก่อนเพื่อน โอ้ ไปแช็กล่วง ดีที่มีสองอันครับ ใช้กล่องกระดาษครับผม ไปเพื่อนติดแล้ว ติดแล้วครับ โอ้โหคนประมงไปเลยเพื่อน นางฟ้าครับ ไม่ไม่แน่ใจ โอ้พอได้อยู่ครับ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ไปครับ โอ้พอได้อยู่เพื่อนๆหายากครับตรงนี้ โอ้ ยังไม่เป็นดีเลยเพื่อนเอ้ย พอครับผม สักครึ่งโล ผึ้งทำรังช้าครับช่วงนี้ เกสรไม่ค่อยมี ผมไม่ลุ้นอะไรหรอกตอนนี้ ผมลุ้น ลุ้นว่าจะมีรถมาไหม เกสรนิดเดียวด้วย หนามนิดเดียว ขอกันเพื่อนลงครับผม อืม ไม่หมานเลยเพื่อนๆวันนี้ออกสายด้วยครับ เมื่อเช้าอากาศครึ้มๆ ไม่ค่อยหมานเลย ครับน้ำ น้ำผึ้งหน้าฝนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่ค่อยเหนียวครับผม แต่น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วครับ ไม่เยอะเพื่อนพอได้ทำยา ตัวอ่อนประมาณสักครึ่งโลแล้วครับพอดีมีคนสั่งไว้ด้วย เดี๋ยวกลับไปชั่งดูให้เขา เขาบอกได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ โอเคครับผม สรุปตีผึ้ง ไม่มีรถมาครับวันนี้ ตีผึ้งกลางถนนเลย ลุ้น เดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่งครับผมรังเล็กที่ผมเจอวันนั้น ครับเพื่อนๆเจอโคตรยางนาครับผมนี่ครับ ต้นยางนา นี่ครับโคตร อันนึงอยู่ข้างบนครับผมผมดึงออกมาเนี่ย นี่ครับ รอยผมดึง นี่ครับเขาอยู่อย่างนี้ ผมดึงออกมาเลยครับไม่ต้องแคะเลย แสดงว่าเขาให้ครับผมขอนะครับผม ขออนุญาต มีสองคดครับผม ต้นนี้ อันนี้คดใหญ่ครับผมปล่อยไว้ไม่เอา เอาคดที่เขาให้ครับผมที่หลุดออกง่ายๆนี่ นี่ครับ คดยางนา เป็นติ่งอย่างเงี้ยครับ ต้นยางนาใหญ่ครับผมสูงริ้วเลยครับ สวยเพื่อน ครับเพื่อนๆลงมาแล้วครับดับครบดับไฟเรียบร้อย นะครับ ที่ผมเห็นวันนั้นว่ารังเล็ก แต่ก็พอได้ครับผมเพิ่มเติมกับรังเมื่อกี้ถ้าไม่เอาก็ได้นิดเดียวครับผม ข้างทางเหมือนเดิมครับวันนี้ตีผึ้งข้างทาง เดี๋ยวมาดูน้ำหวานครับ พอได้อยู่ครับน้ำหวานปิดตาสวยอยู่สวยกว่ารังแรกเยอะเลยรังแรกโตกว่าแต่ไม่สวย เดี๋ยวผมจะปล่อยแม่เขาหน่อยครับผม ตัวที่ยังไม่เปียกน้ำหวาน รังอ่อนเต็มเปี้ยพอดีเลยครับ อันนี้รังแรก นี่ครับรังเอาเมื่อกี้เต็มเปี้ยเลย เนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดวันครับผมอย่างเงี้ย สามอาทิตย์ อันนี้รังแรกครับผม ไปครับเดี๋ยวผมจะปล่อยแม่เขาก่อน เดี๋ยวปล่อยแม่เขาก่อนครับผม ไปครับเพื่อนๆขออนุญาตกลับครับผมผมจะได้เท่านี้แหละครับ ดูเสื้อเปียกหมดเลยครับผมร้อน สามเครือครับผมเครือเยอะ หิวข้าวแล้วครับ นี่ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วครับ ออกสายครับวันนี้นึกว่าฝนจะตกไม่ตกครับ ไอ้ก็คิดว่าฝนจะตก ไปครับเพื่อนๆกลับครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ